หัวหน้าอยู่ไหนน้องหัวหน้า
ครับสวัสดีครับอยู่กับช่องโนนสังรถไถซิ่งเหมือนเดิมครับพี่น้องมื้อนี้กะ
ท่าน
เฮ็ดงานคือเก่าครับพี่น้อง
ดี
เอ้ย ใส่ข้อยก็ว่ามันหลุบเหรอ ใส่ตัวใด
มันลุกกาย อยู่โน่น
ก็ตอกน้ำแล้วที่ล่ะมัน
อ๋อนี่แค่นี้
โอ้มันไปโน่นหั่นน่ะ
แค่ไทยหุ่นพอดีมันเหรอ
นี่มันมันมันเป็นหล่อง
เออเดี๋ยวเดี๋ยวสิขึ้นมาเฮ็ดหน่อยนึง ครับพี่น้องอยู่ไร่อยู่นาคือเก่ากะ
ตอนสิรูปนี่กรุงเทพเขา บอกแค่เขาอยู่นี่พอมัน
มาเฮ็ดนาให้แม่เอ็นครับ
ธรรมดาดัก
หน้าก็โพ่นรับอยู่ สามหมื่นห้าพัน โพ่นอยู่เทิงที่ไทยพี่น้องมึงตัวนี้มัน อี พี สองโพ่นเอ้ย มื้อนี้มื้อนี้มีลูกชายมาขับแทนครับพี่น้องเลยบ่ได้เฮ็ดงานเลยบาดนี้เอ้ยบอกมันไถแค่เครื่องงานพ่อ
พ่อพ่อพ่อ เฮ้ยเฮ้ยเทอร์โบแน่เทอร์โบออกจากเทอร์โบแน่โอ้ย
แน่ บาดนี้จักหน่อยก็สิตอนนี้กำลังมีรักแล้วพี่น้องรักตรงหันกำลังสิตอกน้ำจังเนี่ยตัวนี้เพิ่นรักตัวนี้น้ำน้ำเที่ยงตัวนั้นตัวนั้นรัก
ตัวนี้รักตัวนี้น้ำเที่ยงเด้อเด้อพี่น้องเอ้ย
ตัวนี้น้ำเที่ยงโอ้ยตามบ่มาเนี่ย
ขาดบ่ได้เด้
เรื่องกันเด้อพี่น้องคือเก่าแล้วล่ะอืม โอ้ดินเหนียวแห้ง น้ำแกงขึ้นฮอดพี่ได้พี่น้องปีนี้ มาแล้วครับ ปีเก่าแรงครับเลยลูกชายนายโต่งมาจากอุทุมพรมาขับซอยพอพอมีแห้งกินเหล้าเลยมื้อนี้ว่าซั่น โอ้ยอย่างโน่นนะอยู่พี่น้องโอ้ยเอาไปถมหลายเติบอยู่ ไถว่ามันไถมัน บ่ไถบ่ได้ดันบ่ไปเลย ดินเหนียว เหนียวแห้ง พอดี อีกคันหนึ่งว่าท่านได้มาอยู่ห้าสิบ เอ้ยเจ็ดเจ็ดสิบสองแรงยังบ่ได้มาเลย รอคนมาอยู่ อยู่ไฮ่อยู่นาคือเก่าล่ะมื้อนี้ ไถไว้ว่าสิไถตากแดดไว้เพราะสิมันเหนียวบ่เป็นตาเฮ็ดเด้อพี่น้อง เหนียวแห้ง อายุอานามรถคันนี้ก็สิบสี่ปีว่าซั่นบ่มันแม่นบ่จังว่า สิบสี่ปีเลยพี่น้อง ว่าจะเอาหางสองไถมันจะมีเข่าแห้งโพดนะนะมันดันยากรถน้อยมันดันไปบ่ได้ เอาหางตัวนี้ซอยเพราะแต่คุณมุนเนี่ยดีมันก็คู่ยิงก็เฮ็ดง่าย ไถจังไดก็ไถไป พอพอพอไถเครื่องงานก็พอ บ่ต้องเข้าใจอยู่เล็กน้อยก็ได้มันมาเฮ็ดงานใหม่คือว่าล่ะค่ะต่อไปตอนโรงเรียนบ่ค่อยได้ไถ นี่เอาแค่นี้นี่ นี่เอาแค่นี้ไถไปพุ่น สุดนี่คันแท้มันอยู่นี่ ฮะ เออ
ไอ้เนี่ยตอนพี่เพราะว่ามันมัน แม่นบ่
แม่น
เออมันสิโน่น
ม้วนนั้นเดี๋ยวเตะม้วนนั้นเดี๋ยวเตะขึ้นกันแท้นอนนึงก็น่าจะได้แล้ว อยากหอบดินไปได้หลายเดี๋ยวไปขึ้นกันแท้พุ่น
สามเหลี่ยมอยู่ไหนดอก
นี่เขาว่าแถวนี้อย่าไปเฮ็ดมันหลายเขาว่าตะปายพุ่นไปใส่พุ่น ดันก่อนมันสิเป็นคืองานเทิงเด้
นี่นี่เอาตัวนี้
เป็นแต่อยากอายเขาเอาพี่น้องได้ได้ดินลบหมู่บ้านนี่ตอกแล้วเดียว
เอาตัวนี้ออกเอาตัวนี้ออก
<laughs> โอ้ตายบ่
ย้อนนั่นย้อนย้อนย้อนน้ำเพียง
เอาไปถม
เมื่อวานเธอโบเบิดสามลูก
เช็คเด้อพี่น้องเอ้ย
เนี่ยจะไปกินอ่างอะไรก็สิอยากกินน้ำละ สีเก่าแรงพี่น้องสิบสี่ปีแล้วครับอายุอานาม
มันบ่แห้งเด้รถ
เขาก็บ่ทันได้กินอยู่กินแต่เหล้าเอ้ย ไถล่ะคนดินขึ้นตากแดดจักหน่อยดันพี่น้องมันก็สิดันได้มันดินเหนียวน้ำมันท่วมนี่นี่
ดินท่ามเนาะ
ดินท่าม เฮ้ย
เบิ่งดิล่ะขนาดรถยังแก้บ่ไป
รถยังไม่อยากไปซ้ำ
โอ้ ย แห้งมันหน่อย ยกหางซอยในตีลูกเอ้ย
วางจำพอ
พ่อพ่อพ่อ
โอ้ยจะไปไถหัว้
โอ ยไปไปไป
เดี๋ยวมันก่อยไข่ก็มันเฮ็ดนี่จะดอกไข่ก็เฮามานั่งซื่อๆเดียว เฮามานั่งซื่อๆบอกอย่างเดียวบ่เป็นเด้
มันที่จอดรถหนีเด้
อืม
บอกดูเลย จอดรถอย่างนี้ยกหางในตี
หนูหาเป็นอย่างแค่บน
เออแต่ว่าบอกหลายมาขับบ่เองบ่จะว่าเด้
อืมนั่นแหละมันยาก
เป็นอีกแบบนึงเด้อ บ่ซัวบ่เฮ้ยนี่
โอ้ย
อย่าไปแห้งนะมันหยังเดียวนี่ไม่รู้จะขวางตัว
รถพ่อดอกว่ามันรถเจ้าของหรอกเว้ย
หัวคือว่า รถพอไป
ไถเกียร์โลอีกแล้ว ตายแล้วพ่อกับลูก
ไปกินเต็มฝานโพด
เยียงขึ้นปิ้งขึ้นอีก หนักแห้งเขาเลิก เขาว่าน่ะบ่ไปตาตะปลายน่ะมาใส่ก่อนแล้วก็มา ขึ้นกันแท้เอาขี้ขยะขึ้นกันแท้ปั๊บปั๊บปั๊บแล้วปึ๊บไล่ดิน
นี่ตัวโน้น
ดอกน้ำเมื่อบาท
เออดอกน้ำแล้วก็เมื่อบ้านเพียงบ่เพียงว่าแม่น้าเฮาดอกน้ำไผน้ำมัน
เออไม่สั่งว่ะ
ได้เงินน่ะล่ะจ่ายเงินเงินจ่ายก็จ่ายไว้บ่โล แล้วบ่แล้วก็แต่ว่า อยากบ่ได้เฮ็ด อ่าพี่น้องวิดีโอนี้ขอเพียงส่ำนี้ไว้ก่อนสักก่อนนะครับเด้อจังไดก็ขออย่าบาดคำตัวใดผมบอกจาบ่สุภาพที่เอา เราเอาเบียร์เฮ็ดเฮ็ดเพื่อความมันนี่สิดอกพี่น้องพากันกินน้ำซื่อๆดอกบ่แม่นเหล้าเด้นั่น เฮ็ดเพื่อความบันเทิงซื่อๆดอกอย่าไปซีเรียสเด้อในการเบิ่งการชมตัวใดดีบ่ดีก็ติชมมาแหน่
ขำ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 
สิไปเว้าคือเขาเจ้าสิเว้าเอ้ยบ่รู้จักสิเว้าดอกเห็นแต่เขาเจ้าเว้าจังซั่นจังซี่ว่าผมมีแต่เฮฮาอย่างเดียวเด้อบ่มีหลักการเด้เขาบอกนี่เฮ็ดงาน แต่ว่าอาศัยแต่ว่าเฮ็ดแล้วหน้านี่เพียง ผู้ใดสนใจก็ติดต่อเบอร์ศูนย์ แปด เจ็ด หก เก้า สาม สาม หก สาม เจ็ดนะครับเด้อ
ฝากกดไลค์นะ
เออมาเลยครับ แถวเขตไอ้บ้านโนนสังนี่เฮ็ดเบิดครับ เพราะว่ารถจอดอยู่นี่ เหลืองานก็เฮ็ดมาได้หลายเจ้าแล้วพี่น้องก็สิเหลืออีกอยู่ดอกบ่หลายปานใด ประมาณฮอดเกี่ยวข้าวพุ่นโอ้ฮอดอันดำนาพุ่นละ พอได้เฮ็ดไปอยู่ อยู่นี่รับราคากันเองนะครับเด้อบ่เอาแพง ขอให้มันถือใจพี่ใจน้องก็พอ ครับวิดีโอนี้ขอเพียงซ้ำนี้ก่อนนะครับเด้อฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ผมด้วยนะครับเด้อขอบคุณครับสวัสดีครับ